แล้วมันขี่ได้ด่ะ เอาเพื่อวันตกอ่ะ
โอ้หันมาหันหน้านี้หน่อยค่ะ
เสียดายเจ้าของรถเสียดายหรอขายต่อบอก
กินครับ
เจดมันเป็นอะไรลองเล่าให้ลองเล่าเพื่อสื่อมวลชนแต่ขอร้องอย่างเดียวว่าเจดมาทำเกิดที่ทำต่อนะมันเป็นสิ่งที่บัดนี้บังควรมันเป็นสิ่งที่บาเพื่อนพ้องอย่างครับ มันผิดจารีตประเพณีของคนเชียงใหม่เชียงใหม่เป็นสิ่งที่เราต้องรักษาวัฒนธรรม นะเนาะเอา ลองอู้เราก็ไปได้ฟังสรุป
ก็เล่าฟังหน่อยว่า
เหตุการณ์เป็นยังไงวันนั้น
ก็ ไปดื่มกับเพื่อนครับแล้วเกิด การท้ากันเนี่ยครับ แล้วเพื่อน คนหนึ่งก็ ให้เงินผม 1,000 บาทเพื่อเอาไปใช้หนี้เพื่อนอีกคนหนึ่ง ก็มีเงื่อนไข ตามคลิปนี่แหละครับที่ออกมาครับ แค่นั้นแหละครับ
ใช่หนี้คือเราไปติดหนี้เพื่อนไว้ก่อนเท่าไหร่ตอนแรกคิดเท่าไหร่
500ครับ
แต่มันเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะน้องใช่ไหมมันไม่เหมาะมัน ผิดอะไรผิดประเพณีผิดอะไรขายหน้าอะไรต่างๆมันไม่ดีอ่ะพี่อยากจะให้มันสังคมเชียงใหม่เป็นสิ่งที่ดีมากกว่านะก็เลยเมื่อเช้าก็เลยมีน้องๆโทรหาพี่หลายคนใช่ไหมพี่ก็เลยบอกผู้กำกับเมืองผู้กำกับสี่มุมเมืองเนี่ยดำเนินการตรวจสอบแล้วก็ตรวจสอบแล้วก็เจอนายเจตกับนายบอมใช่ไหม นายบาสนายบอมก็ไอคนที่โพสต์กำลังอยู่ต่างประเทศอยู่กำลังจะติดต่อให้มารับทราบนะมามอบตัวอยู่เราต้องขอเวลาสักนิดหนึ่งเราก็ดำเนินการทางสื่อมวลชนต้องการยังไงเราก็พยายามไอ้สิ่งที่ไหนไม่เหมาะอันนี้มีอีกหลายเรื่องเห็นบอกว่าบางแก๊งนี่คนจะเข้าร่วมแก๊งเนี่ยจะต้อง เปลือยกายทั้งหญิงทั้งชายแล้วก็ผ่านการทดสอบก่อนสิ่งเหล่านี้ไม่สิ่งไม่ดีแต่ว่าแก๊งนี้เขาไม่รู้น้อง
สิ่งที่ทำไปนี่รู้สึกสำนึกหรือเสียใจไหมว่ามันผิดวัฒนธรรมของเมืองเชียงใหม่อะไรเงี้ย
ครับ
ขอโทษไหม
ขอโทษประชาชนชาวเชียงใหม่ด้วย
ขอโทษชาวเชียงใหม่นะครับ
อีกที
แก้ผ้าขับรถครับ
ไหว้ดีไหว้ดีพนมมือดีไหว้
ตอนขับไปคิดยังไงตอนนั้นมันเมาด้วยหรือว่าแก้ผ้าไปขับไปไกลแค่ไหนยังไง
6 นาทีนะ6 นาทีอ่ะ
ตั้งแต่หน้าฮิลไซด์คอนโด
ตั้งแต่หน้าฮิลไซด์คอนโดถึงปั๊มปิโตรนัส
ปั๊มปิโตรนัสข้างพาณิชยการเชียงใหม่
มาเลยอ่ะ
ผมไม่ได้เมา
คนไม่เมาดูนะฮะ
ว่ากินเหล้าใช่ไหม
ก็กินครับ
ทำไมตอนขับไปลุกขึ้นไปอะไรด้วยทำไมถึงมีข้อตกลงอะไรกันหรือเปล่า
ไม่ไอ
ไม่ครับ
อวัยวะเพศมันไปชนกับถัง แล้วมันเจ็บก็เลย
มันสั่นครับแล้วมันจุก
แล้วรถใครมาใส่
นี่น้ำหรือเปล่า
ของเพื่อนครับรถมอเตอร์ไซค์เป็นของเพื่อนในกลุ่ม
นายน้องนี่ลูกไปขอคนคนเดียว เพราะภาพมัน
วันนั้นที่เล่าให้ฟังหน่อยครับวันนั้นเมาหรือเปล่าครับ
ไม่เมาครับ
ที่ทำนี่คืออยากได้เงินอย่างเดียว
ไม่ครับผมก็คิดสนุก
คิดสนุกอารมณ์ชั่ววูบอันนี้แค่นั้น อ๋อเป็นกลุ่มเพื่อน
คือมีการท้าทายกันใช่ไหม
ครับ
ท้าทาย
เขาท้าไงนะ
อัตราโทษนี่คือปรับ
ไม่เกิน500 บาทนะครับ
มันบอกว่าโมแท
โทษมันเบาแต่ว่ามัน ไม่ควรที่จะกระทำ
เพื่อนของผมครับ
ชื่ออะไร
ชื่อบอมครับ
ชื่อบอม
ข้อหา
ข้อหา
ว่า
บอมมันอาชีพอะไร
กระทำการ
อยู่มาเก๊า
ขายหน้าต่อฐานะกำนัน
ผมทำ organize
มาตราปอาญามาตรา388 388
ตอนที่เราแสดงเนี่ยเราเป็นตัวประกอบอะไร
แสดง
ที่สวนโลกอ่ะ
อ๋อดีค่ะ
มีแสดงอะไรไหม
แสดงครับ
แสดงโฆษณาอะไร
คดีนี้ดำเนิน
ไม่ครับแสดงใน
ก็ตอนนี้หนึ่ง นายและอีกนายกำลังดำเนินการอยู่ในบอมกำลังตอนอยู่ต่างประเทศและส่วนเกี่ยวข้องกำลังดูศึกษาข้อกฎหมายนิดหนึ่งก่อน
แล้วตัว
เป็นยังไง
ตัวในบอมเราตั้งข้อหาหรือว่าออกหมายจับหรือ
ยังแต่ว่าขอให้
ตอนนี้กำลังประสาน
กำลังประสานอยู่
เรียกกลับมาแล้วจะมาคุยกันอีกทีแล้วจะแจ้งข้อกล่าวหาเพราะว่าตอนนี้รายละเอียดจากในบอมเรายังได้สอบถามในบอมครับ
คนอยู่ต่างประเทศนะครับ
หรืออะไรนะไอ้ที่จากไอ้ดอยสุเทพแล้วลงมาอีกอันนั้นก็ยิ่งไม่ดีนะไอ้นี่เราก็สั่งผู้กับผู้พิงดำเนินการแล้ว นะ